คุณเคยคิดไหมว่าคนใกล้ตัวที่สุด อาจเป็นคนที่คิดทรยศคุณ แม่ผัวของฉันยิ้มอย่างใจดีแต่กลับปลอมลายเซ็นฉัน เพื่อต้องการยึดบ้านและสมบัติทั้งชีวิตของตระกูล แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ คือกรรมตามทันเร็วเกินกว่าที่คิด สามเดือนต่อมาสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอทำให้ฉันถึงกับช็อก คุณอยากรู้ไหมว่าความโลภจะส่งผลกับคนใจร้ายอย่างไร กดดูคลิปนี้และติดตามความลับของบ้านหลังนี้จนถึงตอนจบ แม่ผัวของฉันยิ้มอย่างใจเย็นแต่ดวงตากลับเย็นชา มือเธอสั่นเล็กน้อยขณะถือเอกสารในมือ บ้านหลังใหญ่ที่ฉันเคยคิดว่าเป็นที่ปลอดภัยกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียด ฉันมองเห็นรอยยิ้มสะแสงของเธอขณะที่เธอพูดถึงเอกสารสำคัญ เสียงกักน้ำจากห้องครัวดังขึ้นเป็นจังหวะไม่สอดคล้องกับหัวใจฉันที่เต้นรัว เธอเผยว่าได้ปลอมลายเซ็นฉันเพื่อต้องการยึดบ้านและสมบัติทั้งหมดของตระกูล ฉันรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ความโกรธและความหวาดกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ผิวหนังฉันเย็นเฉียบมือชาเหมือนถูกน้ำแข็งลูบไล้ ฉันพยายามหาทางสื่อสารแต่เสียงของฉันติดขัดหายไปกับความตึงเครียด ในหัวฉันเต็มไปด้วยคำถามว่าทำไมแม่ผัวถึงใจร้ายได้ขนาดนี้ สามเดือนผ่านไป ฉันเห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเธอ คนที่เคยยิ้มเยาะเย้ยกลับต้องเผชิญกับความล้มเหลวอย่างรวดเร็ว ธุรกิจที่เธอสร้างขึ้นพังทลายภายในไม่กี่วัน บ้านที่เธออยากครอบครองก็ไม่สามารถเป็นของเธอได้อีกต่อไป ทุกครั้งที่เธอพยายามก้าวเข้ามาเธอกลับเจอปัญหาและอุปสรรคไม่หยุดหย่อน จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอถูกจับให้ต้องคุกเข่า น้ำตาไหลรินลงบนพื้น และต้องอ้อนวอนขอความเมตตาจากคนที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะให้อภัย ความรู้สึกของเธอเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากผู้ที่เคยถืออำนาจอยู่ในมือกลายเป็นผู้ที่หมดหนทาง ฉันยืนอยู่ห่างๆมองเธอด้วยความสะใจแฝงความกลัว โลกเงียบสงัด เหมือนทุกอย่างรอบตัวหยุดเคลื่อนไหว เพียงเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเตือนให้ฉันรู้ว่ากรรมตามทันคนใจร้ายเสมอแม่ผัวคุกเข่าลงบนพื้นเย็น ฝ่ามือของเธอสั่นระริกขณะเอื้อมไปหาใครสักคน น้ำตาไหลรินเป็นทางยาวบนแก้มที่เคยเรียบเฉย เสียงอ้อนวอนของเธอแผ่วเบาราวกับกลัวว่าจะไม่มีใครได้ยิน ฉันมองจากมุมหนึ่งของห้อง หัวใจเต้นแรงแต่ไม่ใช่เพราะกลัว เป็นความตื่นเต้นปนความสะใจที่เห็นผลกรรมทำงาน เธอยกมือขึ้นไหว้ สายตาเคว้งคว้างและหมดหวัง บ้านที่เคยอยากได้เต็มหัวใจกลับกลายเป็นเหมือนคุกสำหรับเธอเอง ทุกก้าวที่เธอพยายามเดินกลับเหมือนถูกแรงลมผลักให้ถอยหลัง เสียงประตูปิดดังสนั่นเหมือนประกาศความพ่ายแพ้ ฉันได้ยินเสียงหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด ร่างกายสั่นเทา คำพูดที่เธอพร่ำบอกเต็มไปด้วยความอับอาย และแล้วเธอเหลือเพียงตัวคนเดียว ในห้องที่เงียบสงัด สายตาเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด สิ่งที่เคยมีอำนาจทำให้เธอคิดว่าตนเหนือกว่าใครกลับหมดค่าในพริบตา ฉันก้าวเข้ามาใกล้ ไม่พูดอะไร แต่ความเงียบนี้หนักหน่วงกว่าคำพูดใดๆ เธอคุกเข่าต่อหน้าฉัน อ้อนวอนขอความเมตตา ขอให้ทุกคนในบ้านให้อภัย ในใจฉันแผ่นดินเหมือนจะสะเทือน ทุกอย่างรอบตัวหมุนช้าๆ กลิ่นฝุ่นและความชื้นจากพื้นไม้เก่าเข้ามาผสมกับความตึงเครียด ฉันรู้ทันทีว่าชะตากรรมของแม่ผัวได้เปลี่ยนไปตลอดกาล ความเงียบและความตึงเครียดแทบหยุดหายใจ แล้วก็มีเสียงประตูเปิดเบาๆ เป็นเสียงของใครสักคนที่เธอไม่เคยคิดว่าจะปรากฏตัว สายตาของทุกคนรวมกันที่เธอ และเธอรู้ทันทีว่าการกลับมาเป็นใหญ่ของเธอไม่มีวันเกิดขึ้นอีกเสียงทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท เหมือนเวลาหยุดหมุน แม่ผัวยังคุกเข่าน้ำตาไหลไม่หยุด สายตาเธอสอดส่ายไปทุกทิศทาง หวังหาความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครยื่นมือมา ประตูบ้านเปิดออกอีกครั้ง และเธอเห็นใบหน้าที่ไม่เคยคิดว่าจะปรากฏ คนที่เธอเคยเหยียบย่ำข่มเหงและดูถูก ยืนอยู่ตรงหน้า สายตาเย็นเฉียบเหมือนมีไฟไม่ลุกในดวงตา ฉันให้อภัยเธอไม่ได้ เสียงนั้นเบาแต่หนักแน่น หัวใจแม่ผัวแทบหยุดเต้น ร่างกายสั่นไปทั้งตัว เหมือนทุกความทรยศถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคน เธอพยายามลุกขึ้นแต่แรงกายหมดสิ้น หัวเข่าแทบหักคุกเข่าลงอีกครั้ง น้ำตาและความละอายรวมกันเป็นพายุในใจ เสียงหัวใจเต้นระรัวก้องอยู่ในห้องราวกับบอกว่าไม่มีทางหนีความจริง ฉันมองทุกอย่างด้วยใจเย็น บ้านที่เธอเคยหวังยึด กลับกลายเป็นสถานที่แห่งความล้มเหลวของเธอ ความโลภของแม่ผัวเหมือนฝันร้ายที่กลายเป็นจริง กรรมตามทันรวดเร็วและไม่มีวันย้อนกลับ เธอร้องไห้สะอึกสะอื้น อ้อนวอนต่อหน้าคนที่เธอเคยดูถูก แต่ไม่มีคำตอบใดกลับมา ความเงียบที่ตอบสนองเธอหนักแน่นกว่าเสียงใดๆ และเธอต้องเรียนรู้บทเรียนอันเจ็บปวดที่สุดในชีวิต ในคืนนั้น แสงจันทร์สาดเข้ามาทางหน้าต่าง ส่องให้เห็นรอยน้ำตาและความพ่ายแพ้ โลกไม่เคยใจร้ายเกินไป แต่ก็ไม่เคยเมตตาต่อคนที่ทำผิด โดยไม่คิดถึงผลก็แม่ผัวยังคุกเข่าน้ำตาไหลเป็นทาง แต่ไม่มีใครหันมามองเธอ ความเงียบรอบตัวหนักแน่นเหมือนตัดทุกทางนี้ หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด ทุกความโลภทุกความเจ้าเล่ห์ถูกเปิดโปงต่อหน้าโลก ฉันก้าวเข้าไปใกล้ เพียงแค่ยืนอยู่ก็รู้สึกถึงความหวาดกลัวในตัวเธอ สายตาของแม่ผัวสั่นเครือ พยายามมองหาใครสักคน แต่โลกของเธอเหลือเพียงความว่างเปล่า แล้วเธอก็เริ่มอ้อนวอน เสียงพร่ำร้องสั่นเครือ ขอร้องเธอ ช่วยฉันเถอะ แต่ไม่มีคำตอบกลับมา ทุกคำอ้อนวอนสะท้อนกลับกลายเป็นความว่างเปล่า เหมือนกรรมเองกำลังสอนบทเรียนที่เธอไม่อาจหลีกเลี่ยง ความตึงเครียดในอากาศเหมือนแขวนอยู่เหนือศีรษะ ฝุ่นละอองลอยอยู่ในแสงจันทร์ ทุกลมหายใจของเธอหนักและช้า แม่ผัวรู้ทันทีว่าอำนาจและความโลภไม่เคยคงอยู่ตลอดไป ฉันถอนหายใจเบาๆ มองเธอที่คุกเข่าอยู่กับความพ่ายแพ้ ความสะใจปนความสยองใจแผ่ซ่านในใจ นี่คือผลกรรม ผลลัพธ์ของความโลภและความคิดร้ายทั้งหมด เสียงประตูปิดเบาๆ เธอเงยหน้าขึ้น แต่สายตาที่มองฉันเต็มไปด้วยความละอายและความเจ็บปวด แม่ผัวรู้แล้วว่า ไม่มีใครช่วยเธอได้อีก และบ้านหลังนี้จะไม่ใช่ของเธออีกตลอดไป แม่ผัวยังคุกเข่าอยู่บนพื้นไม้เย็น เงาของเธอกระพริบไปตามแสงจันทร์ที่ส่องเข้ามาจากหน้าต่าง ร่างกายสั่นเทาเหมือนคนหมดแรง ทุกคำอ้อนวอนของเธอแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ฉันเดินเข้าไปใกล้ หัวใจเต้นแรง แต่ฉันไม่พูดอะไร แค่เงียบและมอง ให้ความเงียบทำหน้าที่สอนบทเรียน สายตาของแม่ผัวสอดส่ายไปทั่วห้อง เหมือนพยายามค้นหาความเมตตาที่ไม่มีอยู่ เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง ทำให้ฝุ่นละอองลอยวนในแสงจันทร์ ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิท เหมือนโลกทั้งโลกกำลังจ้องมองความพ่ายแพ้ของเธอ เธอพยายามลุกขึ้นแต่แรงกายหมดสิ้น หัวเข่าแทบหัก ร่างกายสั่นด้วยความละอายและความกลัว น้ำตาไหลรินบนพื้น ทุกหยดเป็นสัญลักษณ์ของกรรมที่ตามทัน ฉันยืนมองเธอ ความสะใจผสมความระทึกใจแผ่ซ่าน บ้านที่เธอเคยอยากครอบครองกลายเป็นสนามแห่งความพ่ายแพ้ ทุกความโลภทุกความคิดร้ายถูกเปิดเผยต่อหน้าโลก ไม่มีใครช่วยเธอได้อีก ในค่ำคืนนั้น เสียงนาฬิกาตีบอกเวลาช้าๆ แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่าง ส่องให้เห็นรอยน้ำตา และความพ่ายแพ้ที่ฝังลึกในใจของแม่ผัว โลกไม่เคยใจร้ายเกินไป แต่ก็ไม่เคยเมตตาต่อคนที่ทำผิด โดยไม่คิดถึงผลกรรม ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียนที่เธอไม่มีวันลืม และฉันรู้ดีว่า จากนี้ไปบ้านหลังนี้จะเป็นของฉัน และแม่ผัว จะต้องจดจำความพ่ายแพ้นี้ไปตลอดชีวิตแม่ผัวยังคุกเข่าอยู่บนพื้นไม้เย็น ใบหน้าชื้นไปด้วยน้ำตา ร่างกายสั่นเทาอย่างหมดแรง ทุกคำอ้อนวอนของเธอแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความละอาย ฉันยืนมองอยู่เงียบๆ ให้ความเงียบเป็นพยานความพ่ายแพ้ของเธอ สายตาของแม่ผัวยังคงค้นหาความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครยื่นมือมา โลกทั้งโลกเหมือนหยุดหมุนรอบตัวเธอ แล้วประตูบ้านเปิดเบาๆอีกครั้ง เสียงฝีเท้าของใครบางคนดังขึ้น แม่ผัวเงยหน้าขึ้นทันที หัวใจเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว เพราะคนที่ปรากฏตัวไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นคนที่เธอเคยดูถูกและเหยียบย่ำ สายตาที่เย็นเฉียบของคนคนนั้นมองตรงมาที่เธอ และเพียงประโยคเดียวก็ทำให้แม่ผัวถึงกับชัก ไม่ต้องอ้อนวอน ไม่มีใครจะช่วยแกได้อีก ร่างของแม่ผัวสั่นสะท้าน หัวเข่ากดลงกับพื้นแรงกว่าเดิม น้ำตาไหลรินเป็นสาย ทุกหยดน้ำตาคือบทเรียนของกรรมที่ตามทัน บ้านที่เคยอยากยึด กลับกลายเป็นเครื่องเตือนใจของความโลภ แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่าง ทำให้เงาของเธอยาวออกไปบนพื้นไม้ โลกสงบเงียบ แต่ความพ่ายแพ้ของเธอกลับหนักแน่นเกินจะหลีกเลี่ยง แม่ผัวรู้แล้วว่า จากนี้ไป ไม่มีทางกลับไปเป็นคนที่มีอำนาจเหนือใครอีก ฉันยืนเงียบๆมองความพ่ายแพ้ของเธอ หัวใจเต้นแรงด้วยความสะใจ แต่ก็เต็มไปด้วยความตระหนักว่า กรรมตามทันผู้ที่โลภและคิดร้ายเสมอ และบ้านหลังนี้ จะไม่มีวันตกอยู่ในมือของคนใจร้ายอีกต่อไปแม่ผัวยังคุกเข่าน้ำตาไหลไม่หยุด ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนคนหมดแรง ทุกคำอ้อนวอนเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง สายตาของเธอสอดส่ายไปทุกทิศทาง เหมือนพยายามค้นหาความเมตตาที่ไม่มีอยู่ ฉันยังคงยืนเงียบ มองทุกการกระทำของเธอ หัวใจเต้นแรงแต่ไม่ได้จากความกลัว เป็นความสะใจปนความตระหนักว่า กรรมตามทันคนใจร้ายอย่างรวดเร็วและแน่นอน เสียงประตูเปิดอีกครั้ง แม่ผัวเงยหน้าขึ้นทันที หัวใจแทบหยุดเต้น เพราะคนที่เดินเข้ามา คือคนที่เธอไม่เคยคิดว่าจะปรากฏตัว สายตาเย็นเฉียบของเขามองตรงมาที่เธอ และเพียงประโยคเดียวก็ทำให้เธอชัก ไม่มีใครจะช่วยแกได้อีกแล้ว ร่างแม่ผัวสั่นสะท้าน หัวเขากดลงพื้นแรงกว่าเดิม น้ำตาไหลรินเป็นสาย ทุกหยดน้ำตาคือบทเรียนแห่งกรรม บ้านที่เธอเคยหวังยึดกลับกลายเป็นเครื่องเตือนใจของความโลภ แสงจันทร์สาดเข้ามาทางหน้าต่าง ทำให้เงาของเธอยาวและบิดเบี้ยวบนพื้นไม้ ความเงียบหนักแน่นเกินบรรยาย แม่ผัวรู้ทันทีว่า ชีวิตของเธอไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมได้อีก ทุกสิ่งที่เคยมีอำนาจกลายเป็นความว่างเปล่า ฉันถอนหายใจเบาๆ มองเธอคุกเข่ากับความพ่ายแพ้ และในใจฉันก็รู้ว่า บ้านหลังนี้จะเป็นของคนดี และแม่ผัว จะต้องจดจำความล้มเหลวครั้งนี้ไปตลอดชีวิต แต่แล้ว เสียงบางอย่างก็ทำให้ฉันชะงัก เสียงหัวเราะเบาๆที่แผ่วออกมาจากมุมห้อง ฉันหันไปมอง และเห็นว่า ฉันหันไปมองเสียงหัวเราะนั้น ในมุมมืดของห้อง มีเงาร่างบางปรากฏขึ้น ฉันแทบไม่อยากเชื่อสายตา เพราะคนนั้นไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นคนที่แม่ผัวคิดว่าเธอสามารถควบคุมได้เสมอ เงาร่างนั้นก้าวออกมา สายตาเต็มไปด้วยความคมและความลึกลับ หัวเราะเบาๆอย่างเย็นชา คิดว่าคุณทำทุกอย่างได้โดยไม่คิดถึงผลกรรมจริงๆหรือ เสียงนั้นสะท้อนในห้องเงียบ ทำให้แม่ผัวตัวสั่นไปทั้งตัว ร่างของแม่ผัวทรุดลง น้ำตาไหลพราก ทุกหยดน้ำตาเป็นบทเรียนของความโลภและอำนาจที่สูญเสีย บ้านที่เคยคิดว่าจะเป็นของเธอ กลับกลายเป็นคุกแห่งความพ่ายแพ้ ฉันมองความพ่ายแพ้ของเธอ หัวใจยังเต้นแรง แต่คราวนี้เต็มไปด้วยความสะใจและความตระหนัก ว่าโลกนี้ไม่มีใครหนีพ้นกรรมได้ และในความเงียบที่หนักแน่น เสียงหัวเราะคนนั้นยังแผ่วเบา เหมือนเตือนใจทุกคนที่ฟังเรื่องนี้ ว่าโลภมากเกินไปย่อมต้องเจ็บปวดเกินกว่าที่คิด แม่ผัวคุกเข่าต่อหน้าคนที่เธอเคยดูถูกอ้อนวอนด้วยเสียงสั่นเครือ แต่โลกไม่มีคำตอบให้เธออีกแล้ว และบ้านหลังนี้ จะเป็นของคนดี ที่ไม่เคยคิดร้ายต่อใครเงาร่างนั้นก้าวเข้าใกล้แม่ผัว หัวใจเธอสั่นแรงจนแทบหยุดเต้น น้ำตาไหลรินเป็นสาย ทุกคำอ้อนวอนของเธอแผ่วเบา แต่สายตาของคนตรงหน้าไม่เมตตา ทุกสิ่งที่แกทำไว้ต้องชดใช้ เสียงนั้นเย็นเฉียบ สะท้อนในห้องจนแม่ผัวแทบคลั่ง ความพยายามของเธอทั้งหมดเพื่อยึดบ้านและสมบัติ กลับกลายเป็นเพียงฝันร้ายที่ไม่มีวันกลับ แม่ผัวพยายามลุกขึ้น แต่แรงกายหมดสิ้น หัวเข่ากดลงพื้นแรงกว่าเดิม น้ำตาไหลพราก ทุกหยดน้ำตาคือบทเรียนแห่งกรรม ฉันมองอยู่เงียบๆ หัวใจเต้นแรงด้วยความสะใจ บ้านที่เธอเคยอยากครอบครองกลายเป็นสนามแห่งความพ่ายแพ้ ความโลภและความคิดร้ายของแม่ผัวถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคน และแล้วเงาร่างลึกลับค่อยๆเผยใบหน้า เป็นคนที่แม่ผัวคิดว่าไม่มีวันมาช่วยใคร แต่กลับเป็นผู้ที่มีอำนาจเหนือทุกสิ่งในบ้านหลังนี้ สายตาเย็นเฉียบมองตรงไปที่แม่ผัว และเพียงประโยคเดียวก็ทำให้เธอถึงกับชัก บ้านหลังนี้ไม่ใช่ของแกอีกต่อไป ความเงียบครอบคลุมห้องทั้งหลัง แม่ผัวคุกเข่าต่อไป อ้อนวอนด้วยเสียงสั่นเครือ แต่ไม่มีใครตอบกลับ โลกทั้งโลกเหมือนหยุดหมุน และแม่ผัวรู้ทันที ว่าความโลภของเธอทำลายทุกอย่างไปแล้ว แสงจันทร์ส่องเข้ามาทางหน้าต่าง สาดลงบนรอยน้ำตาและความพ่ายแพ้ ทุกหยดน้ำตาบนพื้นไม้ เป็นเครื่องเตือนใจว่ากรรมตามทันผู้ที่ใจร้ายเสมอ แม่ผัวยังคุกเข่า หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด น้ำตาไหลพราก ทุกคำอ้อนวอนเต็มไปด้วยความละอายและความสิ้นหวัง เงาร่างลึกลับก้าวเข้ามาใกล้ สายตาเย็นเฉียบมองตรงไปที่แม่ผัว และพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ทุกอย่างที่แกทำกรรมตามทันแล้ว แม่ผัวยกมือไหว้ พยายามอ้อนวอนด้วยเสียงสั่น แต่ไม่มีใครตอบ ความเงียบแผ่เข้ามา เหมือนโลกทั้งโลกกำลังลงโทษเธอ ฉันยืนอยู่ด้านหลัง มองความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นอย่างเงียบสงบ หัวใจยังเต้นแรง เต็มไปด้วยความสะใจและตระหนักว่า บ้านหลังนี้จะไม่มีวันตกอยู่ในมือของคนใจร้ายอีก แม่ผัวยังคุกเข่า น้ำตาไหลริน ใบหน้าเต็มไปด้วยความอับอาย เธอรู้แล้วว่าโลกไม่เคยเมตตาผู้ที่โลภและคิดร้าย ทุกสิ่งที่เธอเคยถือว่ามีอำนาจ กลับหมดค่าในพริบตา เสียงลมพัดเบาๆผ่านหน้าต่าง ฝุ่นละอองลอยวนในแสงจันทร์ โลกเงียบสงัด แม่ผัวต้องเรียนรู้บทเรียนแห่งกรรม และบ้านหลังนี้ จะอยู่ในมือของคนดีที่ไม่เคยคิดร้ายต่อใคร ฉันถอนหายใจเบาๆ มองร่างแม่ผัวที่คุกเข่าอยู่ ทุกความโลภทุกความคิดร้าย ถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคน และไม่มีทางย้อนกลับ แสงจันทร์ส่องลงบนบ้านหลังใหญ่ เหมือนประกาศชัยชนะของความยุติธรรม โลกอาจโหดร้ายแต่กรรมตามทันผู้ที่ทำผิดเสมอแม่ผัวยังคุกเข่า น้ำตาไหลพราก ร่างกายสั่นสะท้านด้วยความอับอายและความสิ้นหวัง ทุกคำอ้อนวอนของเธอเงียบงันในความเงียบของห้อง เงาร่างลึกลับยืนมอง สายตาเย็นเฉียบเต็มไปด้วยอำนาจ แกคิดว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามใจแกหรือ เสียงนั้นก้องสะท้อนในห้อง ทำให้แม่ผัวสะดุ้งเฮือก ทุกความโลภทุกความคิดร้าย ตอนนี้ชัดเจนต่อทุกสายตา บ้านที่เธอเคยหวังครอบครอง กลับกลายเป็นเครื่องเตือนใจของกรรม แม่ผัวยังคุกเข่า อ้อนวอนต่อหน้าคนที่เธอเคยดูถูก แต่โลกไม่มีคำตอบให้เธออีกแล้ว ความเงียบหนักแน่นเกินกว่าจะตัดสินใจได้ และสายตาของทุกคนรวมกันทำให้เธอรู้ว่าไม่มีทางหนีความจริง ฉันยืนมองเธอ หัวใจเต้นแรงด้วยความสะใจ แต่ก็เต็มไปด้วยความระทึก เพราะรู้ว่าความโลภของคนใจร้าย จะทำลายชีวิตตัวเองไม่ช้าไม่นาน แสงจันทร์สาดเข้ามาทางหน้าต่าง ส่องให้เห็นรอยน้ำตาและความพ่ายแพ้ ทุกหยดน้ำตาบนพื้นไม้ เป็นเครื่องเตือนใจว่ากรรมตามทันผู้ที่ใจร้ายเสมอ และแล้ว เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง แม่ผัวหันไปมอง ร่างที่ปรากฏ คือใครสักคนที่เธอไม่เคยคิดว่าจะมา และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาลแม่ผัวยังคุกเข่า ร่างกายสั่นสะท้านน้ำตาไหลพราก ทุกคำอ้อนวอนแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ร่างลึกลับก้าวเข้ามาใกล้ สายตาเต็มไปด้วยความคมและความเด็ดขาด แม่ผัวแทบหยุดหายใจ หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด แกคิดว่าความโลภจะพาแกไปไกลได้หรือ เสียงนั้นเย็นเฉียบ สะท้อนในห้องจนแม่ผัวแทบคลั่ง ทุกความพยายามยึดบ้านและสมบัติ กลับกลายเป็นเพียงฝันร้าย แม่ผัวยกมือไหว้อ้อนวอนด้วยเสียงสั่นเครือ แต่ไม่มีใครตอบ ความเงียบครอบคลุมร่างเธอ เหมือนโลกทั้งโลกกำลังลงโทษ ฉันยืนมอง หัวใจเต้นแรงด้วยความสะใจ บ้านที่เธอเคยหวังครอบครอง กลายเป็นสนามแห่งความพ่ายแพ้ ทุกหยดน้ำตาบนพื้นไม้ เป็นเครื่องเตือนใจว่ากรรมตามทันผู้ที่ทำร้ายคนอื่น แล้วร่างลึกลับพูดอีกครั้ง จากนี้ไปบ้านหลังนี้จะอยู่กับคนที่คู่ควร และแกจะต้องจดจำความพ่ายแพ้นี้ตลอดชีวิต แม่ผัวยังคุกเข่า น้ำตาไหลพราก อ้อนวอนต่อหน้าใครสักคน แต่ไม่มีใครยื่นมือช่วย โลกเงียบสงัด และความพ่ายแพ้ของเธอหนักแน่นเกินกว่าที่จะลบล้างได้ แสงจันทร์สาดเข้ามา ส่องให้เห็นรอยน้ำตาและความโลภที่ถูกเปิดเผย แม่ผัวรู้แล้วว่า ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล และบ้านหลังนี้ จะไม่ตกอยู่ในมือของคนใจร้ายอีกแม่ผัวยังคุกเข่า น้ำตาไหลพรากร่างสั่นสะท้าน ทุกคำอ้อนวอนเต็มไปด้วยความละอายและสิ้นหวัง ร่างลึกลับก้าวเข้ามาใกล้ สายตาเย็นเฉียบเต็มไปด้วยอำนาจ ทุกอย่างที่แกทำกรรมตามทันแล้ว เสียงนั้นหนักแน่นและเย็นชา สะท้อนในห้องจนแม่ผัวตัวสั่น แม่ผัวยกมือไหว้ พยายามอ้อนวอนด้วยเสียงสั่นเครือ แต่ไม่มีใครตอบ ความเงียบครอบคลุมร่างเธอ เหมือนโลกทั้งโลกกำลังลงโทษ ฉันยืนมองอยู่ด้านหลัง หัวใจเต้นแรงด้วยความสะใจ บ้านที่เธอเคยหวังครอบครอง กลายเป็นสนามแห่งความพ่ายแพ้ ทุกหยดน้ำตาบนพื้นไม้ เป็นบทเรียนแห่งกรรมที่ตามทัน แล้ว ร่างลึกลับเผยใบหน้า แม่ผัวยังคงชัก เพราะเธอไม่เคยคิดว่าคนนี้จะปรากฏตัว คนที่เธอเคยดูถูก กลับเป็นผู้ที่มีอำนาจเหนือทุกสิ่งในบ้าน บ้านหลังนี้จะอยู่กับคนดีเท่านั้น เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง แม่ผัวยังคุกเข่าลง น้ำตาไหลพราก ทุกหยดน้ำตาเป็นบทเรียนแห่งความโลภ ความเงียบครอบคลุมห้อง และโลกไม่เคยใจร้ายเกินไป แต่ก็ไม่เคยเมตตาผู้ที่ทำร้ายผู้อื่น แม่ผัวรู้ทันทีว่า ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล และบ้านหลังนี้ จะไม่มีวันตกอยู่ในมือของคนใจร้ายอีกแม่ผัวยังคุกเข่า น้ำตาไหลพราก ร่างสั่นสะท้านด้วยความละอายและความสิ้นหวัง ร่างลึกลับยืนเงียบอยู่ตรงหน้า สายตาเต็มไปด้วยความเด็ดขาด และอำนาจ แกคิดว่าความโลภจะพาแกไปไกลได้หรือ เสียงนั้นเย็นเฉียบ สะท้อนในห้องจนแม่ผัวยังคงชักอยู่กับที่ ทุกความพยายามยึดบ้านและสมบัติ กลับกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันเป็นจริง แม่ผัวยกมือไหว้ อ้อนวอนด้วยเสียงสั่น แต่ไม่มีใครตอบ ความเงียบครอบคลุมร่างเธอ เหมือนโลกทั้งโลกกำลังลงโทษ ฉันยืนมองอยู่ด้านหลัง หัวใจเต้นแรงด้วยความสะใจ บ้านที่เธอเคยหวังครอบครอง กลับกลายเป็นสนามแห่งความพ่ายแพ้ ทุกหยดน้ำตาบนพื้นไม้ เป็นเครื่องเตือนใจว่ากรรมตามทันผู้ที่ทำร้ายคนอื่นเสมอ แล้วร่างลึกลับก้าวเข้ามาใกล้ และเผยรอยยิ้มบางเบา จากนี้ไปบ้านหลังนี้จะอยู่กับคนที่คู่ควร และแกจะต้องจดจำความพ่ายแพ้นี้ไปตลอดชีวิต แม่ผัวยังคุกเข่า น้ำตาไหลพราก เธอรู้แล้วว่า โลกไม่เคยเมตตาผู้ที่โลภและคิดร้าย ทุกสิ่งที่เธอเคยถือว่ามีอำนาจ กลับหมดค่าในพริบตา แสงจันทร์สาดเข้ามาทางหน้าต่าง ส่องให้เห็นรอยน้ำตาและความพ่ายแพ้ และบ้านหลังนี้ จะอยู่กับคนดี ที่ไม่เคยคิดร้ายต่อใครอีกต่อไป